ต่อไปนี้เราจะทำขนมมัน ห้านาที ไส้กล้วยนะคะ ขนมมันห้านาทีไส้กล้วยนี้ส่วน ผสมส่วนประกอบก็จะมี มันห้านาทีห้าร้อยกรัม น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายสองร้อยกรัม เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าสุกค่ะ วิธีทำเราก็จะปอกมัน ปอกมันห้านาที ล้างให้สะอาด แล้วก็ทำเป็นเส้น ขูดเป็นเส้นๆ แล้วก็นำไปปั่น เสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป ใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือ ใส่แป้งมัน แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะคะ เข้ากันแล้วเราก็จะเอานำมาห่อ ห่อด้วยใบตอง เหมือนห่อข้าวต้มนี่ค่ะ คือเอา ตักส่วนผสมทั้งหมด ใส่ลงไปใน บนใบตอง แล้วก็ ใส่กล้วย ทีนี้ห่อวันนี้ใบตองเราได้ขนาดไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อใบตองเราเอาเองที่บ้านจากต้นที่บ้านที่สวนที่บ้าน มันก็จะมีช่วงที่มัน ใบสั้นใบยาว แล้วแต่จะได้ ขนมเราก็จะไม่ค่อยสวยเป็นระเบียบเท่าไหร่ เพราะมันจะอยู่ที่ห่อใหญ่ห่อเล็กค่ะ ตอนนี้เราผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ แล้วก็นำไปนึ่ง นึ่งด้วยน้ำเดือด ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็สุกค่ะ คอยดูต่อไปนะคะ อร่อยนะคะ ทำง่ายๆ ผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราจะห่อใบตองแล้วก็เช็ดก็ล้างให้มันสะอาด เช็ดด้านหน้าด้านหลังทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่ลงไปในลังถึง ในหม้อที่เราจะนึ่ง ต้มน้ำไปรอเลยค่ะ ตอนนี้เราจะห่อแล้วนะคะ บังเอิญอันนี้เป็นใบตองเล็กค่ะ ใบตองสั้น แล้วก็ตัก ตักมัน ตักแป้งลงไปก่อน ทีนี้เรา อาจจะได้ห่อเล็กนะคะ เพราะว่าตองมันสั้น เสร็จแล้วทำไง กล้วย กล้วยมันยาว เราก็ต้องตัดให้สั้นลงอีก ให้ได้ขนาดเท่าใบตอง ตัดขนาดนี้ ใส่กล้วยลงไป พับห่อ ห่อแบบนี้เฉยๆค่ะ ไปให้แน่น เราไม่เน้นความสวยเท่าไหร่นะคะ เน้นความอร่อยค่ะ เราพับไปด้านหลัง ระวัง ต้องระวังที่มันจะไหลออกมา ก็จะทำไปในลักษณะนี้แหละค่ะ ห่อเล็ก จะได้แบบนี้นะคะ ห่อไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากล้วยมันยาวใบตองมันยาวก็ทำห่อใหญ่ห่อยาว ถ้าใบตองมันสั้น ก็ ตัดกล้วยมันเล็กลงสั้นลง ทำไปให้หมดแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ เสิร์ฟได้แล้วค่ะ ขนม มันห้านาทีไส้กล้วย อร่อยนะคะ